ผ้าลายอย่างที่แพร่หลายในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งในและนานาประเทศ อารยธรรมแห่งการแต่งกายที่สืบทอดและยังได้รับความนิยมอีกครั้งในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถูกนำมาประยุกต์ปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย นำมาสวมใส่เข้ากับชีวิตประจำวันจนได้รับความนิยมแพร่หลายในปัจจุบัน โดยคำว่าผ้าลายอย่างหมายถึงผ้าที่คนไทยสั่งซื้อจากต่างประเทศ อย่างเช่นอินเดีย เปอร์เซีย จีน ซึ่งช่างไทยต้องออกแบบลวดลายของไทย แล้วจ้างช่างอินเดียเขียนและพิมพ์ตามแบบ ด้วยวิธีการสั่งจ้างพิมพ์ดังกล่าว จึงทำให้เรียกผ้าชนิดนี้ว่า ผ้าตามตัวอย่าง หรือผ้าลายอย่าง ที่สามารถนำมาสร้างอาชีพ สร้างรายได้ มีความโดดเด่นของสินค้าในด้านอัตลักษณ์ของผ้าลายอย่างทางประวัติศาสตร์ที่เสน่ห์น่าสนใจในแง่ของการแต่งตั้งยศโดยขุนนางที่ได้รับพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์นอกจากจะได้รับผ้าพระราชทานผ้าสมปักตามตำแหน่ง ปัจจุบัน คนไทยยังคงอนุรักษ์ผ้าลายอย่างไว้ตามวิธีการผลิตผ้าแบบดั้งเดิมโดยใช้ผ้าขาวธรรมดา นำมาขึงกับผืนผ้า ใช้หมึกทาบนพิมพ์จนเต็มผืนผ้า แล้วนำไปย้อมสี แต้มสี แล้วชักเงาให้สวยงาม ร้านผ้าไทยอโยธยาเป็นอีกหนึ่งร้านที่ยังคงอนุรักษ์การทำผ้าลายอย่างไว้ คงอัตลักษณ์ผ้า ผสานเทคนิคที่ทางร้านนำมาพัฒนาขึ้น เก๋ไก๋ มีสไตล์ สวยงาม ประณีต ทันสมัยขึ้น เต็มไปด้วยศิลปะการออกแบบ และเรื่องเล่าภายในเนื้อผ้าทุกแบบพิมพ์
ชื่อวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ชื่อเล่นชื่ออุครับเป็นผู้ประกอบการ OTOP ที่ทำเรื่องของผ้าลายอย่างของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ้าลายอย่างเนี่ยนะครับเป็นผ้าที่กำเนิดขึ้นเนี่ยในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าเป็นผ้าที่มีต้นกำเนิดจากราชสำนักของอยุธยาโดยแท้แล้วก็ผ้านี้นะครับก็สูญหายไปตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแตกนะจวบจนกระทั่งปัจจุบันเรียกว่าคนในอยุธยาปัจจุบันเนี่ยพอบอกว่าผ้าลายอย่างก็แทบจะไม่มีใครรู้จักว่ามันคืออะไรจนกระทั่งมีละครบุพเพสันนิวาสขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ชื่อของผ้าลายอย่างเนี่ยกลับคืนมาว่าอะไรคือผ้าลายอย่างเป็นผ้าที่สวยงามนี่ผมเองก็ได้มีแนวคิดนะครับในการที่จะรื้อฟื้นคุณค่าของผ้าลายอย่างเนี่ยขึ้นมาโดยยึดตามขนบผ้าโบราณนะที่ปรากฏและหลงเหลืออยู่ในพิพิธภัณฑ์ถอดลายโบราณเดิมทั้งการเทคนิคการให้สี การเขียนลายต่างๆเหล่านี้ยึดตามขนบมีสังเวียนมีกรอบมีกรวยเชิงมีลวดลายไทยต่างๆเหล่านี้เนี่ยยึดตามโบราณหมดทุกอย่าง ต้องเริ่มต้นจากกระบวนการโบราณเหมือนเดิมก็คือการอะไรไหมฮะ drawing ด้วยมือยังต้องวาดมือพูดง่ายๆว่ายังต้องวาดมือการให้สีการทำหลายเทคนิคเนี่ยนะครับยังคงอัตลักษณ์ของความเป็นโบราณอยู่ เราก็เอาลวดลายนั้นเนี่ยเอามาผสมต่อลายโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แต่มีบางครั้งนะครับบางครั้งเราก็วาดทั้งผืนเหมือนกัน3เมตรเนี่ยนะใช้ drawing คือวาดหมดเลย แล้วเราก็ต้องมาถอดลายนั้นเพื่อไปพิมพ์โดยใช้เครื่อง digital print นั้นคุณภาพผ้าปัจจุบันจึงมีคุณภาพของการพิมพ์ลายค่อนข้างสูงมากสีคงทนถาวรแล้วก็มีความงดงามมีความสวย เรายังมีการแตกแขนงมาทำกางเกงนะครับทำเป็นเสื้อทำเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะเป็นเสื้อใส่ซาฟารีเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับเสื้อลำลองต่างๆเป็นแมสก็ดีหรือเป็นผ้าประดับนะฮะผ้าม่านผ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้นทุนต่อการพิมพ์ผ้าต่อเมตรขึ้นอยู่ความยากของลวดลายในการทำเริ่มแรกกระบวนการพิมพ์ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับเพราะว่าเนื่องจากก็ต้องมีการเทสสีแล้วดูว่าการพิมพ์เนี่ยสีติดหมดไปบางอันก็อาจจะชำรุดหรือว่าเสียหายมีตำหนิบ้างเพราะสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ต้นทุนของผ้าแต่ละผืนจริงๆแล้วเราไม่เท่ากันก็ตกประมาณผืนละประมาณ 3,500 บาทนะถ้าเกิดเป็นผืนขนาดยาวก็อาจจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 4,000 4,500 5,000 จนถึง 5,500 เป็นผ้าฝ้ายการผลิตที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับเป็นผ้าคอตตอนถ้าเป็นผ้าไหมนะฮะราคาก็จะอยู่ผืนประมาณ 8,000 ถึง 12,000 สำหรับท่านที่สนใจเรื่องผ้าลายอย่างอยากจะใส่ผ้าลายอย่างครอบครองผ้าลายอย่างด้วยความภาคภูมิใจและก็มีความงดงามนั้นนะครับมาที่ร้านผ้าไทยอโยธยาอยู่ที่พุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับนะถนนสายเอเชียกิโลเมตรที่ 44 หาง่ายครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 5 โมงเย็นนะครับหรือไม่ก็ติดต่อในเพจนะฮะใน Facebook ได้ชื่อร้านผ้าไทยอโยธยารับรองได้ว่าใครที่ได้มาชมมาเลือกผ้าลายอย่างแล้วท่านจะชอบผ้านะฮะแน่นอน